ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ วันจันทร์ที่ สิบ เมษายน สองห้าหกหก นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Plaza Mayor นะครับ หรือ Plaza Mayor เป็นจัตุรัส ของกรุงมาดริดนะ ประเทศสเปนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ให้เห็น มันสวยมากนะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน ตอนนี้พี่จุ๊บไม่ไหวนั่งรอตรงนั้นนะครับ